เดี๋ยวจะหัดกินเยอะๆ เพื่อ ที่จะไปกินแข่งกับเฮียยงนักกล้ามหุ่นเกลียวนะครับ แต่2 ชิ้นก็จะอิ่มนะครับ สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับ เราขอท้า ถ้าคุณกินขนมปังผมหมดถึง10 ชิ้น ผมให้คุณกินฟรีนะครับ กินฟรีนะครับ10 ชิ้น แต่ถ้าคุณ กินไม่หมดคุณก็จ่ายปกติชิ้นละ5 บาทนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณมาช้ากว่านี้อาจจะถึงวันที่ประเทศเปิด คุณจะได้จ่ายชิ้นละ7 บาทนะ ในขณะที่ตอนนี้ประเทศปิดอยู่เราจ่ายแค่ชิ้นละ5พอ สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งบนช่อง YouTube ขนมปังเทวดานะครับผมสมชายขนมปังเทวดาครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องใส่ขนมปังนะครับนี่นะครับ จะมาทดสอบว่า ใส่กล่องแล้วมันเก็บความนุ่มได้กี่ชั่วโมงนะครับ พี่ตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่ตอนนี้เที่ยงหรือยัง
เที่ยงแล้วครับ
โอเคตอนนี้เที่ยงตรงนะครับ เที่ยงตรงครับเอาเดี๋ยวเอาของให้พี่ก่อนพี่จะเอาอะไรครับ
ผมเอาข้าวไอ้เนี่ย
อันนี้นะครับ มานี่ ครับผมโอเคครับผมโชคดีครับ ต่อกันครับผม ทดสอบดูนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ เราจะทดสอบว่า ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรัวๆนะครับเพื่อที่จะ ได้ชมคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงให้ดูนะครับ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหรือเป็นคลิปการกุศลนะครับเรามาดูกันนะตอนนี้นะครับ ที่เขา เวลาเที่ยงตรงนะครับ เรามาทดสอบว่า ขนมปัง จะคงความนุ่มนานแค่ไหนนะครับผมจะเปิดอีกทีตอน4 โมงเย็นนะครับเอา4 ชั่วโมงนะ นี่นะครับผมแล้วเราก็จะเก็บไว้จะไม่ทำอะไรเขานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน4 โมงเย็นนะครับ เอามาใกล้ๆสวัสดีครับขอเปิดหน้ากากเลยนะ เสียงมันไม่ชัด เพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยมันก็ยังไม่ค่อยชัด ตอนนี้รถเยอะ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา นี่ครับ 14.02 น.นะครับผม เดี๋ยวจะไปเชื่อกัน เรามาพิสูจน์นะครับว่าขนมปังที่เราใส่กล่อง OPS ยี่ห้อนี้ไซส์นี้นะครับ เป็นกล่องที่แบบล็อกอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องใช้ตัวแม็กช่วยนะ นี่นะครับ ขนมปังที่เราใส่กล่องเมื่อตอน 12.00 น.นะครับ มารีวิวดู นุ่มไม่เต็มร้อยครับ ประมาณ 80% ครับ ยังนุ่มอยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึง4 โมงเย็นครับ กินเลยครับ ยังนุ่มเหมือนเดิมครับ อร่อยครับ ถ้ามันไม่นุ่มมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่กินแบบนี้ เนี่ยนุ่มๆครับ ใส่เน้นๆ กินโชว์เลยครับ ถ้าไม่กินโชว์เราจะไม่รู้ว่านุ่ม เดี๋ยวจะหัดกินเยอะๆ เพื่อที่จะไปกินแข่งกับเฮียยงนักกล้ามหุ่นเกลียวนะครับ แต่2 ชิ้นก็จะอิ่มนะครับ สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับ เราขอท้า ถ้าคุณกินขนมปังผมหมดถึง10 ชิ้น ผมให้คุณกินฟรีนะครับ กินฟรีนะครับ10 ชิ้น แต่ถ้าคุณกินไม่หมดคุณก็จ่ายปกติชิ้นละ5 บาทนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณมาช้ากว่านี้อาจจะถึงวันที่ประเทศเปิด คุณจะได้จ่ายชิ้นละ7 บาทนะ ในขณะที่ตอนนี้ประเทศปิดอยู่เราจ่ายแค่ชิ้นละ5พอ เนี่ย อร่อย เปิดได้พรีเซนเตอร์ครับ
โอ้โหได้ใจจริงกินของมีคนถ่ายรูปให้ด้วยเลย
เผื่อโค้ชเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้ครับ โอเคนะครับสำหรับการทดลอง คุณภาพคุณประโยชน์ของกล่อง OPS ที่ใส่แล้วตั้งแต่เที่ยงจนถึง4 โมงเย็นก็ยังคงความนุ่มเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้ปักปักปักให้ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมสมชายขนมปังเทวดาครับ